เดี๋ยวเรามาดู part 2กันเลยนะครับของเรื่อง ตัวประกอบของจำนวนนับนะครับบทที่2นะครับ หน้านี้เนี่ยจะเป็นการ แสดงให้ดูนิดนึงนะครับว่าตั้งแต่1ถึง100เนี่ยมีจำนวนนับใดบ้างเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ เดี๋ยวครูเชษจะทำลักษณะวิธีการไล่ให้ดูว่า มีจำนวนใดบ้างนะครับที่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับวิธีแรกเราเริ่มต้นเลยนะครับ จากหน้าเมื่อสักครู่เนี่ยเรารู้แล้วว่า1เป็นไหม1ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับ2เป็นหรือเปล่า2เป็นนะครับ งั้นเมื่อ2เป็นจำนวนเฉพาะแปลว่าจำนวนคู่ทุกตัว นะครับจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะครับก็เราก็ต้องกากบาทจำนวนคู่ทิ้งให้หมดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกาเร็วๆเลยนะครับ อะไรเป็นจำนวนคู่จัดการเรียบนะครับฆ่าให้หมด ครับฆ่าให้หมดอย่างนี้นะครับ โอเคจำนวนคู่ค่าหมดละต่อไป3เป็นไหม3เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ นั้นอะไรที่6 3หารลงตัวก็จะถูกฆ่าให้หมดเช่นกันนะครับก็ท่องแม่3ไปเลย3 3 9นะครับ12 15โดนละ15โดนต่อไปหมดแล้วยัง21นะครับ24โดนแล้ว27ยังไม่โดน30โดนแล้ว33นะครับ ต่อไปเท่าไหร่เอ่ย33แล้ว36 39นะครับ42โดนแล้ว45นะครับ48 51นะครับ แล้วก็57นะครับ57 60โดนแล้ว63โดนต่อ แล้วก็69นะเดี๋ยวครูขอเร็วๆเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ75 78 81นะ81บวก เท่าไหร่บวก6เนาะทีนี้มันค่อยๆสังเกตว่า3เนี่ยจะถูกฆ่า3จะถูกฆ่าไปแล้วอันเป็นอันนะแล้วก็เราก็เลยบวก6แล้วกันเบิ้ลเลย87บวก6เป็น93โดน93 6เป็น99โดนอ่ะ3ฆ่าหมดละต่อไป5เป็นจำนวนเฉพาะไหมครับเป็น งั้นอะไรที่หาร5ลงตัวเราก็ตัดทิ้งนะครับก็ลงท้ายด้วย5ลงท้ายด้วย0 25โดนละ28โดนละอ่ะต่อไป35โดนละ55 65 85 95ลงท้ายด้วย0ด้วยโดนไปก่อนแล้วนะครับ ต่อไป7เป็นไหม7ก็เป็นนะครับ อะไรที่หาร7ลงตัวก็โดนหมดนะครับ7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49อ่ะ49โดน ต่อไป49ต่อไปก็อะไรครับ56โดนแล้ว63 70 77อ่ะ77โดนนะครับ77แล้วต่อด้วยอะไร84 84แล้วก็91นะโดนแล้ว98โดนละ ต่อไป11เป็นไหมเป็น อะไรที่หาร11ลงตัวโดนหมดนะครับ 11 แล้วก็ 22 23 44 55 66 77 88 89 9โดนหมดละ13เป็นไหมเป็น17เป็นไหมเป็น19เป็นไหมเป็น23เป็นละ ต่อไป29ก็เป็นนะครับ31เป็น37เป็น41เป็น43เป็นนะครับ47เป็น53เป็น59 61 67 71 73 79 83 89และ97นะครับ ถือว่าที่เหลือเนี่ยที่เราวงเนี่ยคือจำนวนเฉพาะทั้งหมดเรามานับกันดู แถวแรกมีกี่ตัว4แถวที่2มี4แถวที่3มี2แล้วก็2 3 2 2 3 2 1นะครับรวมแล้วมีเท่าไหร่เอ่ย ถึงนี่4บวก4บวก2เป็น10 12 15 17นะครับ19 20เดี๋ยวดูทีนะ4บวก4เป็น8 8บวก2เป็น10 12 15 17 19นะครับ19แล้วก็บวก6ทั้งหมดมี25ตัวนะครับ ตั้งแต่1ถึง100เราจะมีจำนวนเฉพาะทั้งหมด25ตัว อันนี้ก็ไล่ให้ดูนะครับต่อไป อันถัดไปเนี่ยมันเป็นเรื่องการแยกตัวประกอบแล้ว นะครับก่อนหน้านี้เราดูว่ามีตัวประกอบทั้งหมดกี่ตัวใช่ไหมครับ หลังจากนี้เราจะเป็นการฝึกว่าการแยกตัวประกอบเนี่ยทำยังไง การแยกตัวประกอบก็คือการเขียนอยู่จำนวนนับเนี่ยนะครับ ให้อยู่ในรูปผลคูณของจำนวนเฉพาะนะครับ บางครั้งเนี่ยก็อาจจะเขียนอยู่รูปยกกำลังด้วยนะครับจริงๆมันก็คือการเขียนอยู่รูปยกกำลังนั่นแหละ แต่ว่ามันจะเป็นยกกำลัง0ยกกำลัง1ยกกำลัง2ไปเรื่อยๆ นะครับยกตัวอย่างนะครับสมมติ2เนี่ยมันเกิดจากอะไรคูณอะไรนะครับ1คูณ2ถูกไหม นะครับ งั้นถ้าเกิดเราบอกเขียนอยู่รูปจำนวนเฉพาะคูณกันมันคือ2ตัวเดียวถูกไหมครับก็เสร็จละจริงๆมันคือ2ยกกำลัง1นั่นเองนะครับ ต่อไป4คืออะไร เกิดจาก2คูณ2ถูกไหมครับ2คือจำนวนเฉพาะไหมเป็นดังนั้น4ก็คือเขียนอยู่2จำนวนเฉพาะละงั้นก็แถวนี้เขียนเรียบร้อยละหรือจะเขียนยกกำลังก็ได้คือ2ยกกำลัง2นะครับ ต่อไป10คืออะไรครับ2คูณ5สังเกตไหมว่าครูไม่เขียน1เลยเพราะ1เรารู้แล้วไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับเราก็เริ่มจาก2เลย2คูณ5เสร็จไหมเสร็จเพราะว่า2ก็เป็นจำนวนเฉพาะ5ก็เป็นจำนวนเฉพาะ12ล่ะ เกิดจาก2คูณอะไรครับ2คูณ6ถูกไหม แต่6เป็นจำนวนเฉพาะไหมไม่ใช่ งั้น6เราก็ต้องแตกอีกเป็นอะไร2คูณ3 นะครับงั้นเราได้ละ ก็คือ2คูณ2คูณ3เป็น12นะครับ หรือจริงๆก็คือ2ยกกำลัง2คูณ3นั่นเองนะครับ ต่อไป24ละก็คือเราเอาใส่2ก่อนก็ได้12 2คูณ12นะครับ2เราก็แตกอีก12ก็แตก2คูณ6 6เราก็แตกอีกเป็น2คูณ3แล้วเราได้แล้วว่า24ก็คือ2คูณ2นะครับเราก็ไล่ลงมานี้ นะครับ ทั้งหมดเลยเราดูขอบด้านท้ายนะครับ2คูณ2คูณ2คูณ3หรือเท่ากับ2ยกกำลัง3คูณ3นั่นเองนะครับ72ล่ะ2คูณ36นะ36ก็แยกเป็น2คูณเท่าไหร่18 18ก็เป็น2คูณ9 9เป็น3คูณ3ดังนั้นจำนวนประกอบ เขียนแยกตัวประกอบได้อย่างนี้นะครับ เท่ากับ2คูณ2คูณ2คูณ3คูณ3หรือเท่ากับ2ยกกำลัง3คูณ3ยกกำลัง2นั่นเอง ต่อไป49 7คูณ7ถูกไหมครับหรือยิง7กำลัง2เสร็จละ65เกิดจากอะไรครับ นึกแล้วไม่ออกเห็น5นะ ลงท้ายด้วย5คิดถึง5ก่อน5คูณเท่าไหร่ได้65 5คูณ13นั่นเอง5กับ13เป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่ไหมเป็นงั้นจบเลยนะครับ100ล่ะ100คือ2คูณกับ50ถูกไหมครับ50แล้วก็มาแตกคือ2คูณกับ25เนาะ5ก็คือ25ก็คือ5คูณ5ทีนะครับ หมดย่างหมดแล้ว นั่นความหมายคือก็จะมีแถวนี้นะครับ ซึ่งก็คือ2คูณ2คูณ5คูณ5หรือเท่ากับ2ยกกำลัง2คูณ5ยกกำลัง2นั่นเอง นี่คือการเขียน จำนวนนับให้อยู่ในรูปการแยกตัวประกอบนะครับ เราลองมาทำมันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะครับเล็กๆน้อยๆก็เดี๋ยวลองไปทำกันดูนะครับ เดี๋ยวครูเช่ทำให้ดูสักข้อแล้วกันนะครับ เรามาดูตัว200แล้วกันนะครับ200เท่ากับ2คูณ100ถูกไหมครับ100เราแยกเป็น2คูณ50 50เราแยกเป็น2คูณ25เนาะ5เราก็เป็น5คูณ5 25แล้วเราได้รับเป็นเท่าไหร่2มีกี่ตัว1 2 3 2ยกกำลัง3แล้วมี5กี่ตัว1 2 2ตัว เสร็จนะครับ ทีนี้มันจะมีคำถามคำถามหนึ่งนะครับว่า โจทย์หลายข้อเนี่ยมักจะถามว่า จำนวนนับตัวนี้มีจำนวนประกอบ มีตัวประกอบทั้งหมดกี่ตัวนะครับถ้าจากเมื่อกี้หน้าที่เราทำก่อนหน้านี้นะครับเนี่ยอย่างเช่นหน้านี้นะ เช่นเขาถามว่า12มีจำนวนประกอบมีตัวประกอบทั้งหมดกี่ตัวเราก็ตอบได้เลยว่ามีเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 ตัวถูกไหมฮะ หรือ10เขาถามมีจำนวนมีตัวประกอบกี่ตัวเราก็ตอบว่า1 2 3 4ได้นะครับ เนี่ยคือโจทย์มักจะถามแต่ทีนี้ เขาจะไม่ถามเลขง่ายๆอย่างนี้หรอก12 10เขาจะถามเลขเยอะกว่านี้อย่างเช่น72เงี้ยเขาถามว่ามีทั้งหมดกี่ตัวเราลองนับแล้วเรานับได้เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ตัวถูกไหม เราจดไว้นะจำไว้นะแต่เดี๋ยวครูเช่จะแนะนำอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราจดไว้42มีตัวประกอบทั้งหมด12ตัวนะ เรามาดูสมมติเราครูถามว่า72มีตัวประกอบทั้งหมดกี่ตัว วิธีคิดเนี่ยเราก็ทำ72เนี่ยให้อยู่ในรูปตัวประกอบจำนวนนับเป็นการแยกตัวประกอบก่อน2คูณกับ36 36คูณ2คูณเท่าไหร่18 18คือ2คูณ9 9คืออะไร3คูณ3ถูกไหมครับ เราเขียนอยู่ในรูปตัวประกอบได้ไงครับ2มีกี่ตัว1 2 3 3ตัว3มีกี่ตัว2ตัวนะครับ จริงๆเขามีหลักการได้ว่าก็คือ เราเอาตัวประกอบนะเราดูว่าจำนวนเฉพาะมีกี่ตัวครับ2ตัวนะมี2กับ3แล้วเอาเลขยกกำลังเนี่ย มาบวก1นะครับเช่น3แล้วก็บวก1เป็น4นะครับ2แล้วก็บวก1เป็น3พอหลังจากบวกแล้วเนี่ยจับคูณกันเราจะได้เท่าไหร่เราได้12 12ตัวเนี้ยจะกลายเป็นจำนวนตัวประกอบทั้งหมดนั่นเอง นะครับ เอาใหม่นะครับเมื่อเราทำการแยกตัวประกอบนะครับเขียน72ให้อยู่ในรูปตัวประกอบการผลการแยกตัวประกอบเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนเฉพาะยกกำลังนะคูณกัน เราตัวเลขยกกำลังของแต่ละตัวเนี่ยมาบวก1นะครับอย่างนี้อันนี้กรณีนี้เป็น3เป็นบวกเป็น1เป็น4 3ยกกำลัง2เอา2มาบวก1เป็น3แล้วผลบวกเนี่ยมาคูณกันก็คือ4คูณ3นะครับเราก็จะได้ละว่าเป็นจำนวนประกอบคือ12ซึ่งตรงกับหน้าเมื่อกี้นะครับจำหลักนี้ไว้นะครับ ที่มาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เกิดจากการ เป็นเรื่องของการนับนะครับ ซึ่งเดี๋ยวครูเช่อาจจะยังไม่ได้พูดในที่นี้แล้วกันนะครับ เพราะจริงๆมันเกิดจากการ combination ระหว่าง ตัวเลขยกกำลังต่างๆนะครับอย่างเช่น เช่นนะครับเดี๋ยวพูดเลยนิดนึงเลยแล้วกันนะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นนะครับ2กำลัง3เนี่ย จริงๆมันเกิดตั้งแต่2ยกกำลัง0 2ยกกำลัง1 2กำลัง2แล้ว2ยกกำลัง3ฝั่งเนี้ยมันเกิดจาก3ยกกำลัง0 3ยกกำลัง1และ3ยกกำลัง2นะ แล้วเราก็แค่เอา2ตัวเลขตัวประกอบแต่ละตัวมันเกิดจากการ ผสมกันนะครับของ2ฝั่งนี้อย่างเช่น2ยกกำลัง0ผสมกับ2 3ยกกำลัง0เนี่ยจับคูณกันมันคือละ1ถูกไหม2ยกกำลัง0คูณ3ยกกำลัง2จับคูณกันมันคืออะไรครับก็คือ1คูณ9นะครับก็คือ9เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันคือเกิดจากการ จับคู่กันแล้วกันนะครับของฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งซ้ายมี4ตัวนะครับที่มันบวก1ก็เพราะว่าจากเดิมมัน2ยก1 2 2 2 2 2กำลัง3นะบวก1ก็คือมันบวก2กำลัง0เข้าไปนั่นเอง ฝั่งขวามี3ตัวเพราะว่ามันบวก3บวกมันมี3กำลัง0เข้าไป ก็คือจะเกิดจากการคูณกันของจำนวนตัวฝั่งซ้ายกับจำนวนฝั่งขวาเนี่ยมันได้12อย่างเงี้ยนะครับ ก็นี่คือเป็นที่มานะ